มาค่ะ เช้าเช้าต้องกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อหุ่นสวยนะคะ เพื่อร่างกายที่เรารักนะคะ เราปฏิเสธการดื่มกาแฟไม่ได้ วันนี้พี่นำเสนอกาแฟโปรเอสอยากนำเสนอตัวนี้เหตุผลเพราะในกาแฟตัวนี้นะคะ เราจงใจสร้างจงใจผลิตมากๆนะคะ เพื่อตัวเราเอง แล้วเราก็เลยมาแบ่งปันให้ผู้คนได้กินกาแฟแบบดีๆนะคะ กาแฟตัวนี้นะคะ เป็นผงกาแฟที่นำเข้าจากประเทศสวิตนะคะ แล้วเราใส่กระบองเพชร ใส่ผงทับทิม ใส่ผงพูน ใส่ อินโนลิน อินโนลินคืออะไรที่ทุกคนแปลกตาแตกตื่นใจว่าเอ้ยอินโนลินคืออะไร อินโนลินคือตัวที่ไปเป็นเจลเคลือบกระเพาะไว้ให้ดูดซึม โอ้ ให้ดูดซึมอะไรคะ น้ำตาล เพราะฉะนั้นใครที่เป็นโรคเบาหวานคุณกินได้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ พอดูดออกมามันก็จะขับถ่ายมาทางอุจจาระปัสสาวะนะคะ ไม่ให้ไปสะสมในร่างกาย เพราะพอไปสะสมในร่างกาย น้ำตาลจะเปลี่ยนเป็นไขมันทำให้คุณอ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจงใจสร้างโปรเอสเพื่อให้คุณ เอล เอส นะคะ ดื่มวันละสองแก้วจะเห็นผลเร็วมากนะ เช้ากับเย็น น้ำหนักคุณอาจจะไม่ลงเร็วแต่ว่าหุ่นคุณจะ firm ไปโดย automatic โอเคนะ ไปแล้วค่ะ